สวัสดีครับผมร้าน BR Skirt นะครับ วันนี้เราพามาชม Honda City นะครับ 2020 นะครับ คันนี้ตัว RS นะครับท็อปสุดเลย ใส่สเกิร์ตรอบคัน XT นะครับ ตัวนี้งานเป๊ะแนบเนียนนะครับ ข้างหน้าเป็นสไตล์เหมือนลิ้นนะครับ RS คือรถจะดูหล่อดูคมมาอยู่ละ แล้วก็เป็นสเกิร์ตเลยจะเป็นลิ้นเล็ก ๆ นะครับ เพิ่มเส้นสายให้อีกสักนิดหน่อยนะครับ ก็หล่อๆเลยครับ ดูไม่เยอะไปนะครับ สีดำแต่งนี่ดู ดุเข้มๆมากครับ ชิ้นข้างนะครับผมเสริมเส้นสาย ความคมเข้ามาอีกขั้นหนึ่งนะครับ งานแนบเนียนเป๊ะๆครับ ชมด้านท้ายกันนะฮะ คันนี้ด้านท้ายเป็นท่อคู่นะครับ สีดำเงานะครับ ติดทับลิ้นหลังเดิมของรถนะครับ เส้นสายหล่อๆคมๆแบบนี้นะครับ งานเป๊ะๆด้วยราคาไม่แรงนะครับ ไม่ถึงหมื่นนะฮะชุดนี้ อยากแต่งแบบนี้ทักเลยครับผมร้าน BR Skirt โซนมหาชัยพระราม2นะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ